ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ขณะที่ประตูนิกายยอดนักสู้เปิดออกจู่ๆเหล่าคนที่กำลังส่งเสียงเอะโวยวายก็เงียบลงเพราะหลังจากประตูนิกายปิดออกแรงกดดันมหาศาลพลันเข้ากดทับร่างพวกมันจนทำให้พวกมันร่นถอยไปหลายก้าวทันใดนั้น มีกลุ่มคนมากมายเดินออกมาจากประตูนิกายพวกเขาแต่ละคนทรงพลังมากกระทั่งทำให้กลุ่มคนเมื่อครู่เกิดความกังวลเพราะหากนิกายยอดนักสู้จับกุมพวกมันและสังหารพวกมันอย่างไม่ชอบธรรม ตระกูลของพวกมันย่อมไม่อาจกล่าวอะไรได้กลุ่มคนที่มาเรียกร้องความเป็นธรรมกับเฉินเซี่ยงกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วพวกมันเป็นตัวตนระดับสูงจากหลายๆตระกูลกระทั่งผู้อาวุโสไม่ก็ผู้นำตระกูลเองก็ยังมาด้วยตัวเอง ความแข็งแกร่งของพวกมันอยู่เหนือขอบเขตนักสู้แท้จริงแต่การที่ต้องเผชิญหน้ากับศิษย์แท้จริงของนิกายยอดนักสู้มากมายขนาดนี้พวกมันเองล้วนแต่ขาดความมั่นใจ ทั้งในขณะเดียวกันพวกมันก็แอบตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของนิกายยอดนักสู้ด้วยเฉินเซี่ยงนึกไม่ถึงว่าหวู่ไคหมิงจะเรียกศิษย์แท้จริงมาเกือบสามสิบคนศิษย์เหล่านี้ทุกคนต่างแข็งแกร่งมากกว่าระดับเก้า ขอบเขตนักสู้แท้จริงและยังมีบางคนที่บรรลุขอบเขตอันยิ่งใหญ่ไปแล้วแค่พวกเขามารวมตัวกันก็น่ากลัวจนเกือบจะทำให้คนที่อยู่ใกล้หวาดกลัวจนตายไปแล้ว กลุ่มคนที่มาหาเรื่องเฉินเซี่ยงสังเกตเห็นผู้อาวุโสเม็ดยาที่สวมหน้ากากและวูคามิ่งที่มีคิ้วกับหนวดสีขาวพวกมันต่างสั่นสะท้านกระทั่งหลั่งเหงื่อพรั่งพรูไปทั่วร่างเพราะคนที่อยู่เบื้องหน้ามันคือสอง ผู้ยิ่งใหญ่แห่งนิกายยอดนักสู้และที่อยู่ข้างๆทั้งสองคนนั้นก็คือเฉินเซี่ยง สิ่งที่เห็นกลับต่างไปจากที่ทุกคนคิดเมื่อวูไคหมิงและผู้อาวุโสเม็ดยาตัวตนที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองต่างยืนอยู่ข้างเฉินเซี่ยงเรื่องนี้ทำให้ทุกๆคนเกิดความสงสัยไม่ใช่ว่าพวกเจ้ามาหาข้าหรอกเหรอเอางี้ไหม เรามาคุยกันตัวต่อตัวดีกว่าหากข้าจำไม่ผิดข้าไม่ได้สังหารพวกมันเลยสักคนก็แค่ทำให้พวกมันพิการเท่านั้นข้าว่ามันไม่สมควรยากจนเกินไปที่พวกมันจะมาคุยกับข้าตัวต่อตัวที่นี่ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างข้ากับพวกมันดังนั้นไปพามันมาหาข้าแล้วมาดูกันว่าใครจะถูกตำหนิเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเย็นชาพลางเอามือไขว้หลังแล้วเดินตรงไปยังพวกมันพวกเจ้าอย่าพูดจาไร้สาระดีกว่า ขนาดศิษย์ของจักรวรรดิเฉินปิงเทียนยังยืนยันแล้วว่าคนของพวกเจ้าต้องการจะปล้นชิงเฉินเซี่ยงก่อน ที่เฉินเซี่ยงทำแบบนั้นก็ถือเป็นเรื่องสมควรแล้ว หวูคามิ่งเยาะเย้ย เขาจ้องมองไปยังพวกมันจนทำให้พวกมันไม่กล้าแสดงความโกรธออกมา เฉินเซี่ยงหัวเราะลั่น พูดสิทำไมตอนนี้พวกเจ้าถึงไม่พูดล่ะ ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าสบถสาปแช่งข้าอย่างสนุกปากหรอกเหรอ พวกเจ้ากล่าวว่าข้าเป็นเจ้าปีศาจบ้าง กล่าวว่าข้าไร้คุณธรรมบ้างกล่าวว่าข้า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าใส่ร้ายข้าหรอกเหรอ ขณะกล่าวปราณสังหารที่อัดแน่นอยู่ในใจของเฉินเซี่ยงพลันผันแปรไปตามอารมณ์ของเขา ปราณสังหารจำนวนมหาศาลถูกปลดปล่อยออกมาทำให้พวกมันหวาดกลัวถึงขีดสุดจนต้องล่าถอยไปอย่างรวดเร็ว ตามที่ผู้เยาว์ตระกูลหลี่คนที่ถูกเจ้าทำให้พิการได้บอกไว้ เจ้าจู่โจมเขาอย่างไร้เหตุผล เขาไม่ได้พยายามปล้นชิงเจ้าเขาแค่รั้งอยู่ที่เกาะนั่นก็เพื่อค้นหาสมบัติชายวัยกลางคนคนหนึ่งสูดหายใจลึกก่อนจะกล่าวเสียงดังสิ่งที่ศิษย์ของจักรวรรดิเฉินปิงเทียนกล่าวเป็นเรื่องเท็จ เจ้าต้องทำให้พวกมันอยู่ข้างเดียวกับเจ้าแน่ คนอื่นๆก็เริ่มฮึกเหิมพวกมันเริ่มตะโกนขึ้นทีละคนทีละคน ถ้าเจ้าไม่ทำร้ายเด็กๆของพวกข้าโดยไร้เหตุผลพวกข้าคงไม่ตั้งค่าหัวของเจ้าสูงขนาดนี้ ใช่แล้ว นิกายยอดนักสู้ของเจ้าอาศัยความได้เปรียบและลงมืออย่างโหดเหี้ยมไร้เหตุผล เฉินเซี่ยงเจ้าต้องอธิบายมา เฉินเซี่ยงขมบดคิ้วพลางกล่าวอย่างหนักแน่น ไปเรียกไอ้เงี้ยวพวกนั้นมา ข้าจะมอบคำอธิบายที่น่าพึงพอใจกับพวกมัน อย่าคิดว่าพวกข้าจะหลงกล แค่นี้เจ้ายังทำให้พวกเขาพิการไม่พอเหรอ เจ้าอยากจะตอกย้ำซ้ำเติมพวกเขาเหรอ ชายคนหนึ่งตะโกนขึ้นผู้อาวุโสเม็ดยาหวูไคหมิงและคนอื่นๆต่างยืนสังเกตเท่านั้น เพราะเฉินเซี่ยงกล่าวไว้ก่อนแล้วว่าจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง อีกอย่าง พวกเขายังอยากรู้ด้วยว่าอาจารย์อาตัวน้อยผู้นี้จะจัดการกับพวกมันยังไง จู่ๆเฉินเซี่ยงก็หยิบเอาเม็ดยาสร้างรากฐานออกมาหนึ่งเม็ดแล้วกล่าว นี่คือเม็ดยาสร้างรากฐาน ใครก็ตามที่ยอมรับว่าคนของตนมีเจตนาปล้นชิงข้าจริง ข้าจะมอบเม็ดยาสร้างรากฐานนี้ให้ กลุ่มคนเหล่านั้นพลันเงียบลงพวกมันมองหน้ากันและกันทั้งยังมีความสงสัย ถึงพวกมันจะไม่เคยเห็นเม็ดยาสร้างรากฐานจริงๆ มาก่อนแต่พวกมันก็เคยเห็นรูปในหนังสือมาบ้างแล้วพวกมันรู้ว่าเฉินเซี่ยงได้รับเม็ดยาสร้างรากฐานสามเม็ดและเม็ดยาพวกนี้ก็ขายได้เม็ดละหลายแสนผลึกศิลาหากมอบเม็ดยานี้ให้กับนักสู้ระดับสิบขอบเขตนักสู้ มันจะช่วยให้คนเหล่านั้นบรรลุสู่ขอบเขตนักสู้แท้จริงได้แต่หากนำเม็ดยาสร้างรากฐานไปประมูลย่อมขายออกได้ในราคา ห้าถึงหก แสนผลึกศิลาถึงแม้ตระกูลเหล่านี้จะสามารถใช้จ่ายได้หลายแสนผลึกศิลา แต่เม็ดยาสร้างรากฐานกลับเป็นเม็ดยาที่หายากและไม่มีขายในท้องตลาดในยามนี้พวกมันทุกคนต่างกำลังเผชิญกับสิ่งล่อตาล่อใจอันยิ่งใหญ่อยู่เมื่อเห็นพวกมันเงียบไป เฉินเซี่ยงจึงหยิบเอาเม็ดยาสร้างรากฐานอีกเม็ดออกมาแล้วยิ้มอย่างเย็นชาสองเม็ดใครก็ตามที่ยอมรับว่าสมาชิกตระกูลของตนพยายามปล้นชิงข้าจริงข้าจะมอบเม็ดยาสร้างรากฐานทั้งสองเม็ดนี้ให้ มีคนมากมายในที่นี้คอยเป็นพยานข้าไม่กลับคำแน่เมื่อเห็นเม็ดยาทั้งสองเม็ดผู้อาวุโสเม็ดยาได้แต่แอบกัดฟันแล้วส่งกระแสข้อความหาเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว ถ้าท่านมอบเม็ดยาสร้างรากฐานทั้งสองเม็ดนี้ให้กับข้า ข้าจะช่วยท่านจัดการพวกมัน เฉินเซี่ยงกล่าวต่อ ข้าไม่ใช่คนที่จะประสบกับความสูญเสียซะหน่อย คอยดูเถอะสาวน้อย ว่าอาจารย์อาผู้นี้จะจัดการกับพวกมันยังไง จู่ๆชายวัยกลางคนคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้น ข้ายอมรับว่าคนในของตระกูลของข้ากุเรื่องขึ้นมาหลอกข้า หลังจากข้าลองคิดทบทวนดูข้ากลับรู้สึกว่าคำพูดของพวกเขามีข้อพิรุธมากมาย อีกอย่าง ศิษย์จักรวรรดิเฉินปิงเทียนเองก็นับเป็นคนที่ซื่อสัตย์ สิ่งที่พวกเขากล่าวมาทั้งหมดล้วนเป็นความจริง เป็นคนของตระกูลข้าที่ต้องการปล้นชิงสมบัติของเจ้าก่อน คำกล่าวของชายคนนั้นทำให้คนอื่นๆในกลุ่มแอบด่าทอสาปแช่งก่อนหน้านี้ ชายคนดังกล่าวยืนกรานว่าเฉินเซี่ยงเป็นผู้ทำให้คนในตระกูลของมันพิการอย่างไร้เหตุผล แต่ตอนนี้เพื่อเม็ดยาสร้างรากฐานสองเม็ดมันกลับเลือกที่จะหันหลังให้กับตระกูลของมัน ทำให้พรรคพวกในกลุ่มของพวกมันทั้งหมดคาดไม่ถึงว่าชายคนดังกล่าวจะหน้าหนาขนาดนี้ เฉินเซี่ยงยิ้ม งั้นเจ้าจะไม่ติดใจเอาความแล้วใช่ไหม ชายคนดังกล่าวพยักหน้า ไม่ติดใจเอาความแล้ว ไหนๆ พวกมันก็พิการไปแล้วการติดใจเอาความในเรื่องย่อมไม่เกิดผลดีอันใดแต่ตอนนี้พวกมันแค่กล่าวเพียงไม่กี่คำก็ได้เม็ดยาสร้างรากฐานมาครองถึงสองเม็ดเช่นนั้นแล้วทำไมมันถึงจะไม่ทำละ เจ้าชื่ออะไร ข้าจะจำเอาไว้ว่ามีตระกูลไหนบ้างที่กล่าวว่าจะไม่ติดใจเอาความกับข้า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าหลี่ฉางจากตระกูลหลี่แห่งดินแดนนักสู้แท้จริง ข้าคือผู้อาวุโสของตระกูลหลี่ ข้าสามารถทำให้ตระกูลหลี่ละเว้นเรื่องนี้ได้ ชายวัยกลางคนคนดังกล่าวได้กล่าวขึ้นในทันที สายตาของมันจับจ้องอยู่ที่เม็ดยาสร้างรากฐานสองเม็ดในมือของเฉินเซี่ยงก่อนหน้านี้ คนที่ด่าทอสาปแช่งอย่างถึงพริกถึงขิงมากที่สุดก็คือคนจากตระกูลหลี่ แต่ตอนนี้พวกมันกลับกลายเป็นผู้ที่กลับท่าทีเป็นคนแรก เฉินเซี่ยงเองก็รู้ดีว่าคนพวกนี้มาเพื่อขอค่าชดเชยเพราะพวกมันรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีสิ่งของล้ำค่ามากมาย คนประเภทนี้ต่างก็มีมานานแล้วเฉินเซี่ยงใช้เงินเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติที่พึงกระทำ เฉินเซี่ยงยิ้มอย่างมีความสุขแล้วกล่าว ดี เม็ดยาสร้างรากฐานพวกนี้เป็นของเจ้าแล้ว แต่เจ้ายังต้องอยู่ที่นี่ก่อน เฉินเซี่ยงโยนเม็ดยาสร้างรากฐานสองเม็ดไปให้หลี่ฉาง มันเองก็รับเม็ดยาด้วยมือที่สั่นเทาเล็กน้อย มันเป็นผู้ซึ่งมีชีวิตมาอย่างยาวนาน แต่นี่นับเป็นครั้งแรกที่มันได้สัมผัสกับเม็ดยาสร้างรากฐาน อีกอย่างมันยังได้สัมผัสถึงสองเม็ด เหล่าศิษย์นิกายยอดนักสู้ต่างพากันประหลาดใจอย่างมาก พวกเขาไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงจะใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหา ทำให้พวกเขาแอบรู้สึกผิดหวังและรู้สึกปวดใจในเวลาเดียวกัน เม็ดยาสร้างรากฐานสอง เม็ดสำหรับหนุ่มน้อยคนนี้ช่างมีค่าต่ำต้อยนัก เฉินเซี่ยงตระกูลหลี่ก็คือตระกูลหลี่ แต่ตระกูลเหลาของเรานั้นต่างออกไป จู่ๆชายคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นมันรู้สึกอิจฉามาก มันไม่คิดว่าหลี่ฉางจะกล่าวได้เร็วขนาดนั้น ทั้งยังหน้าหนาขนาดนั้นจนสุดท้ายก็ยังได้เม็ดยาสร้างรากฐานสองมาครองหลังจากนั้นในหมู่พวกมันก็เริ่มตะโกนขึ้นทีละคนทีละคน เฉินเซี่ยงยิ้มเล็กน้อยพลางหยิบเอาเม็ดยาสร้างรากฐานออกมาสี่เม็ดทันทีที่เม็ดยาสร้างรากฐานทั้งสี่เม็ดปรากฏขึ้นพวกมันต่างพากันยอมรับว่าเป็นเด็กๆของพวกมันเองที่เป็นผ่านผิดก่อนกันทั่วหน้า ในบรรดาพวกมันมีกันทั้งหมด ห้าสิบถึงหกสิบ คนแน่นอนเฉินเซี่ยงย่อมไม่ให้เม็ดยาสร้างรากฐานกับพวกมันทั้งหมดแน่แต่กลับกันเขายิ้มแล้วกล่าวขอบคุณทุกคนที่ช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ให้ข้าหลังจากกล่าวจบ เขาก็เก็บเม็ดยาสร้างรากฐานทั้งสี่เม็ดกลับคืนพวกมันต่างพากันสงสัยแต่จู่ๆพวกมันพลันนึกขึ้นได้ว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้บอกพวกมันว่าจะให้เม็ดยาสร้างรากฐานทั้งสี่เม็ดนั้น แต่เป็นเพราะพวกมันกังวลว่าคนอื่นจะได้เม็ดยาไปครองพวกมันจึงรีบร้อนยอมรับว่าเป็นความผิดของพวกมัน เฉินเซี่ยงยิ้มแล้วกล่าว วางใจเถอะยังไงสักข้าก็ไม่ให้พวกเจ้ากลับไปมือเปล่าแน่ ข้าจะมอบเม็ดยาสร้างรากฐาน สี่เม็ดนี้ให้ใครก็ตามที่ตัดหัวของหลี่ฉางมาให้ข้าได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ